สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์ที่เมืองทองธานีนะครับ ซึ่งก็จัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ครับผมไปเดินมาก็ไปเจอบอนสีอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้ ถือได้ว่ามีบอนสีตัวเทพตัวแรเลยได้เลยนะครับ ก็แต่ราคานี้ก็เริ่มตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ ว่ามีบอนสีตัวไหนบ้างของร้านนี้ที่เพื่อนๆอาจจะน่าสนใจได้นะครับ นี่ครับตัวแรกนะครับ ตัวแรกราคาห้าร้อยครับ บัวหิมะนี่ครับ พื้นใบจะเป็นสีชมพูนะครับเพื่อนๆ บอนสีบัวหิมะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ตัวนี้มีชื่อว่าบอนสีเกษตรศาสตร์ ตัวนี้สามร้อยห้าสิบครับ พื้นใบเป็นสีเขียวนะครับ นี่ครับเกษตรศาสตร์สามร้อยห้าสิบ มาที่ตัวนี้ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ครับ เพชรบ้านปทุม นี่ครับ ตัวนี้ถือเป็นตัวแรได้เลยนะครับ ดูจากการกัดสี แล้วก็มาที่ตัวนี้ดารานพรัตน์ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นบอนสีตัวแรตัวเทพอีกตัวนะครับ อันนี้ กัดสีสวยมากครับ ตัวนี้ดารานพรัตน์นี่ครับ นี่ครับมาที่อันนี้อันนี้อีกตัวนะครับ อันนี้เป็นม่านชมพู ม่านชมพูนี้ราคาสามร้อยห้าสิบครับ นี่ครับราคาสามร้อยห้าสิบ ตัวนี้ตัวนี้เป็นบอนสีอัมพร ตัวนี้ก็สามร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ นี่ครับกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มครับสามร้อยห้าสิบครับ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ อันนี้ชายชล ชายชลนี้เป็นสินค้าตัวขายดีของร้านเลยนะครับ อันนี้ฟอร์มกอ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ นี่ครับ มีอยู่ประมาณสามกระถาง ชายชลนี้ของร้านพี่เนี่ย เนี่ยที่ร้านนี้ เหมือนจะได้รับรางวัลประกวดด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์มกอ สี่พัน กว่าครับ ส่วนอันนี้ ชื่อว่าธาตุบางแก้วครับ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ อันนี้ เมื่อก่อนนี้ราคาเป็นหลักหมื่นเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแก้วมังกร สามร้อยห้าสิบ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแก้วมังกรเหมือนกันครับ แต่ยังไม่กัดสีเท่าไหร่ อันนี้ยังอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยครับ นี่ครับ อันนี้แก้วมังกรทั้งนั้นเลยครับพวกนี้ ตัวนี้เป็นรวยล้นฟ้าหนึ่งร้อย กลุ่มนี้ก็เหมือนจะหนึ่งร้อยทั้งกลุ่มเลยนะครับ นี่ครับ ลูกไม้ด่างหนึ่งร้อย นี่ครับ ก็ราคาร้อยเดียวครับ ดอนเจดี อัมพรครับ อันนี้เป็นอัมพรไซส์เล็ก เมื่อกี้ไซส์ใหญ่สามร้อยห้าสิบ อันนี้ไซส์เล็กก็ร้อยเดียวครับ อันนี้เป็นบอนตับจังหวัดชัยนาทนะครับ หนึ่งร้อยเดียวครับ นางสวาหะครับ นี่ครับ บอนสีราคาหนึ่งร้อย เลือกกันแบบจุใจได้เลย นี่ครับ มหาเฮงสมประสงค์ นี่ครับ บางรักใหญ่พระราม ราคาหนึ่งร้อยแล้วครับ โซนนี้ตะเคียนทองก็หนึ่งร้อย ลูกไม้ชมพูก็หนึ่งร้อยครับ สร้อย สร้อยแสงแดงนี่ครับ แดงโดดเด่น ก็หนึ่งร้อยครับ มนต์สวรรค์ก็หนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อยหมดแล้วครับกลุ่มนี้ ส่วนตัวนี้เป็นสีเทพารักษ์หนึ่งพันครับ ละลิตาหนึ่งร้อย อันนี้กลับมาหนึ่งร้อยนะครับ สีมหาโพธิ์หนึ่งร้อย วาสุกรีก็หนึ่งร้อย นี่ครับ คุณศรีวิชัยหนึ่งร้อย นี่ครับ กลุ่มนี้หนึ่งร้อยทั้งกลุ่มเลยครับ อันนี้ราคาเมื่อก่อนนี้ราคาเป็นหลักพันหลักหมื่นเลยนะครับ พวกนี้ อันนี้ขุมทองนะครับ หนึ่งร้อยเหมือนกัน เท้ารำไพ เท้ารำไพนี้ก็น่าจะหนึ่งร้อยเนาะ นี่เป็นดารานพรัตน์ไซส์เล็กหน่อยนะครับ ราคาหนึ่งพัน อันนี้จัดเป็นบอน ตัวแรได้เลยนะครับ เพชรบ้านปทุมสี่ร้อยห้าสิบ นี่ครับ ฟอร์มกอฟอร์มตั้งแม่นี้สวยงามมากเลยครับ ศิลาหุ้มทองก็ร้อยห้าสิบ นี่ครับ สยามเพลิน สยามเพลินเหรอ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็มากลุ่มนี้ กลุ่มนี้เป็นบอนสีชายชลนะครับ ไซส์นี้หนึ่งร้อย ไซส์เล็กสุดหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้เป็นสินค้าตัวขายดีของร้านเลยนะครับ เนี่ย ขายดีเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ราคาหนึ่งร้อย ส่วนมาที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสามร้อยครับ ราคาขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ตามไซส์ นี่ก็ยังเป็นสามร้อยห้าสิบอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ถัดขึ้นมา ถัดขึ้นมาอันนี้เริ่มทรงสวยแล้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้เริ่มโดดเด่นเริ่มชัดเจนแล้วนะครับ ชัดเจนเลยครับตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมีหกร้อยห้าสิบ นี่ครับ หกร้อยห้าสิบ น่าจะมีอยู่สักประมาณสองกระถางครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นฟอร์มตั้งแม่ฟอร์มกอเลยนะครับ ชายชล ชายชลต้นนี้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ครับ กัดสีสวยเลยครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามาครับ เป็นรัศมีเงิน อันนี้ก็จะลักษณะการกัดสีความด่างของใบคล้ายๆกับชายชลนะครับ แต่เป็นรัศมีเงิน พื้นใบก็จะเป็นสีเขียวกับขาวนะครับ และนี่ก็เป็นราคาบอนสีนะครับ เป็นราคาคร่าวๆของร้านบ้านสวนพวงทองเก้าเก้านะครับ ก็ใครสนใจที่จะพูดคุยราคาบอนสีนะครับ ก็ทักไปที่เพจของ อ่า บ้านสวนพวงทองเก้าเก้าได้เลยนะครับ ก็ ราคายังคุยกันได้นะครับ ก็ คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อย ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วในคลิปหน้าผมก็จะได้มานำเสนอราคาต้นไม้ ด่างไม้แรไม้สวยงาม แบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ